กะเรนเจอร์ขบวนการแม่เหล็กไฟฟ้าซูเปอร์เซนไตซีรีส์ลำดับที่ 21
พวกเรา นักรบยุคดิจิตอล มีนามประกรณ์ว่า
ธีมเรื่องเกี่ยวกับนักเรียนมัธยมปลายที่ต้องมาใช้เทคโนโลยีในการรับมือพวกปีศาจมีจำนวนตอนทั้งหมด 51 ตอนมาเล่าเรื่องย่อสั้นๆไปเว้ยสถาบันวิจัยบนโลกที่นำทีมโดยศาสตราจารย์คุโบตะได้ค้นพบว่าอีกไม่นานปีศาจจากต่างมิติที่เรียกตนเองว่าเนจิเรเซียจะบุกโจมตีโลกมนุษย์จึงได้ทำการค้นคว้าประดิษฐ์เทคโนโลยีสำหรับการเพิ่มพลังโดยทำเครื่องเกมบังหน้าที่ใช้ชื่อทีมว่าเมกะเรนเจอร์และคอยสอดส่องดูว่าใครที่เล่นเกมนี้ได้อย่างเซียนเรียกว่าทดสอบคุณสมบัตินั่นแหละคนคนนั้นจะได้รับการชักชวนเข้าทีมไปด้วยจนมาถึงวันหนึ่งที่พวกปีศาจได้บุกเข้ามาจริงๆจังหวะนั้นด้วยความบังเอิญที่พี่สีแดงได้มานั่งเล่นเครื่องเกมพอดีแบบที่ว่าเก่งกาจจนเจ้าถิ่นที่ว่าโหดยังต้องยอมถอยคุณสมบัติครบแบบนี้มีหรือจารย์จะพลาดชวนเข้าร่วมทีมบวกกับเด็กม.ปลายอีก4คนที่บังเอิญเข้ามาที่ศูนย์วิจัยพอดีในช่วงเวลาที่เหล่าปีศาจกำลังบุกทำให้พวกเขาจะต้องรวมทีมกันเป็นเมกะเรนเจอร์อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไอ้หนูเองนั่นแหละศาสตราจารย์เลยได้มอบอุปกรณ์แปลงร่างให้พวกเขาได้ใช้เพื่อนำไปรับมือกับการโจมตีของไอ้พวกนั้นที่ไม่รู้ทำไปเพื่อมนุษยชาติต้องพึ่งพาพวกเธอแล้วสินะภารกิจเด็กม.ปลายนี่มันยิ่งใหญ่จังเว้ยในไทยเคยมีการออกอากาศทางช่อง 9 อสมทโดยใช้ชื่อเรื่องว่าขบวนการเมกะเรนเจอร์เมื่อช่วงประมาณปีพ.ศ. 2544 ฉายครั้งแรกญี่ปุ่นก็ตอน 40 ปีเกิดผมเลยนะครับเนี่ยธีมเรื่องล้ำยุคสู่ไฮเทคของใหม่ iPhone 17 หรือจะเด็ดสู้มือถือฮัลโหล335 แปลงร่างจ้า